เจ้าเบ่งบานนานแล้วไซทั้งใบดอกเป็นในบอกใกล้ออกผลให้ยนเห็นเฝ้าพรวนดินรินรดน้ำตามจำเป็นไม่เคยเว้นเช่นนี้ตก 60,000 ปี ใกล้ได้ลิ้มชิมรสหวานไม่นานแล้วอย่าแตกแนวเดินแถวตรงมั่นคงไว้มรรคผลงามตามแต่เราเฝ้าใส่ใจ ผลสดใสวันใดสุขสนุกกิน บทที่ 4 บทนี้เน้นเป็นพื้นฐานเปรียบเสาคานในการสร้างทางหลุดพ้นปฏิบัติขัดจิตใสให้แก่ตนอยากหลุดพ้นตนต้องขัดดัดเอาเอง จากบท 1 ถึงบท 3 ตามกล่าวไว้พึงเข้าใจในเหตุต้นผลกรรมเก่าผลกรรมนั้นมันคอยดึงตรึงจิตเราให้คลุกเคล้ามัวเมาหลงดงโลกี ปฏิบัติขัดจิตไปก็ไร้ผลหากว่าตนวนสร้างกรรมทำเพิ่มต่อจะสร้างบุญหนุนเท่าใดก็ไม่พอพึงรู้หนอต้นตอนั้นมันยังมี เราเกี่ยวกรรมทำร่วมอยู่รู้หรือไม่กินเข้าไปรู้ไหมนั่นมันเนื้อเขาใช่เขาพร้อมยอมพลีเนื้อเพื่อพวกเราบังคับเขาฆ่าเอามาอย่างทารุณ แม้เสี้ยวกรรมยังทำอยู่พึงรู้ไว้จิตเดิมใสไม่อาจส่องผ่องรังสีนานเท่าไรก็ไม่พ้นวนโลกีต้องใช้หนี้ที่ทำไว้ให้หมดกัน จะสิ้นกรรมที่ทำได้อย่างไรเล่าเลือดเนื้อเขาเรายังกินสิ้นกรรมหรือฆ่าตายดิ้นเรากินไซไปร่วมมือจะคนซื้อหรือคนฆ่ามาตราเดียว เมตตาธรรมควรนำหน้าใน5อย่างอย่าร่วมทางไปสร้างกรรมทำร่วมเขาหยุดการฆ่าอย่าส่งเสริมเริ่มที่เราเมตตาเขาเราไม่กินสิ้นวงจร จิตเมตตาปรากฏได้ง่ายและชัดกรรมต่อสัตว์ต้องตัดสิ้นทั้งกินฆ่าจิตจะแจ้งสำแดงซึ้งถึงเมตตาจิตแห่งฟ้าปรากฏเด่นเห็นชัดเจน ทั้งความคิดและจิตใจจะไม่ขุ่นเคยว้าวุ่นหมุนสลับกลับนิ่งได้พ้นวงจรได้ถอนรากจากความตายถึงที่หมายได้ง่ายกว่าอย่าเกี่ยวกรรม ทั้งสามมื้อคือชีวิตเราติดหนี้ บาปกรรมนี้หลายปีถมสะสมไว้ เลือดเนื้อเขาเรายังฝืนกลืนลงไป ต้องชดใช้ในสักวันนั้นแน่นอน ไปบังคับดับชีพเขาเอาเนื้อเลือด ขืนใจเชือดเลือดนองขุ่นทารุณเขา บาปหรือไม่ใช้ความคิดพินิจเอา วันหนึ่งเล่าเขาเอาคืน ยากฝืนกรรม จะได้ชื่อถือเมตตามาจากไหน เลือดเนื้อใครยังไปเกี่ยวเที่ยวกินอยู่ กินไม่ขัดสัตว์บนฟ้ายันปลาปู แม้แต่หนูอยู่รูไซยังไปกิน สัตว์น้อยใหญ่เขาใช้กรรมที่ทำมา ควรเมตตาอย่าได้เห็นเป็นอาหาร การตายลดงดกินเนื้อเพื่อเป็นทาน ใช่อาหารสงสารเขาเราไม่กิน เป็นโรคร้ายไม่หายขาดอำนาจกรรม ด้วยเราทำกรรมทางปากมากสะสม รักษาไปก็ไม่ช่วยด้วยมีปม เพราะหมักหมมถมบาปไว้ในปากเรา หากตั้งใจไม่กินเนื้อเพื่อช่วยเขา จะทุเลาเบาบางได้โรคร้ายนี้ ด้วยเมตตากรุณาและปราณี จะลดหนี้ที่ติดเขาโรคเบาลง ทำสิ่งใดไม่ราบรื่นติดฝืนขัด ละเนื้อสัตว์ตัดบาปนี้ดีขึ้นได้ ไม่กินเนื้อเพื่อสัตว์พ้นหนทางตาย จากเรื่องร้ายกลายเป็นดี เพราะมีบุญ บาปบุญนั้นมันลิขิตชีวิตเรา สุขทุกข์เคราก็เรานี้ที่ทำไว้ บุญคือสุขทุกข์คือกรรม ย้ำเข้าใจ บาปบุญไซใครทำเล่าก็เราเอง อยากเป็นสุขในทุกทางอย่าสร้างบาป ตัดให้ราบปราบให้หมด งดทางชั่ว กินเนื้อสัตว์จัดว่าเราเข้าพันพัว ยังเกลือกกลั้วมั่วบาปอยู่ ควรรู้ทัน เราไม่กินสิ้นการฆ่าว่าหรือไม่ ซื้อกินไซไปส่งเสริมเพิ่มการฆ่า ท้องเรานี้กี่ตัวถมสะสมมา หยุดการฆ่าอย่าซื้อกิน สิ้นการตาย เป็นมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกว่าสัตว์ เพราะฝึกหัดดัดจิตตนพ้นทุกข์ได้ ฆ่าเขากินสิ้นชีวิตคิดละอาย สมความหมายได้ชื่อเลิศประเสริฐคน ดวงจิตเขากับเราไซไม่แตกต่าง เพียงกายร่างที่ต่างกันท่านรู้ไหม ได้ร่างคนเพราะผลบุญหนุนนำไป สร้างบาปไว้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าไม่อาจสามารถฟื้นคืนจิตได้ ต้องเกิดตายว่ายเวียนวนเป็นคนสัตว์ ขจัดทิ้งสิ่งไม่ดีที่ผูกมัด ร่างคนสัตว์ตัดทิ้งหนากลับฟ้าเดิม ใช้แนวทางกระจ่างฟื้นคืนสิ่งห้า ให้เมตตานำพารู้อยู่เสมอ ทุกบาปกรรมไม่ทำหนาอย่าเผลอเรอ จิตเสมอพบเจอแน่ตัวแท้เรา พี่น้องเราเขาสิงสู่อยู่ร่างสัตว์ กรรมผูกมัดจัดให้เป็นเช่นนี้ไซล้วนน้องพี่ที่จากมาฟ้าแดนไกล กินได้ไหมถามใจท่านนั้นเอาเอง ควรเมตตาอย่ารังแกแม้แต่คิด อันดวงจิตสถิตนั้นต่างกันไม่ อย่าซ้ำเติมเพิ่มทุกข์เขาควรเข้าใจ พี่น้องไซไม่ใช่เนื้อเพื่อเรากิน บุญใดเล่าเท่าอภัยให้ชีวิต เมตตาจิตคิดช่วยนั้นมันยิ่งใหญ่ ทางกลับฟ้ามักคาเก่าเราไม่ไกล ฟื้นจิตใสให้เมตตาอย่าเบียดเบียน ลดละเลิกเพื่อเบิกทางกระจ่างจิต ไว้ชีวิตปิดหนทางสร้างการฆ่า ฟื้นจิตสามให้งามสวยด้วยเมตตา จิตแห่งฟ้าตรงหน้าอยู่จะรู้เอง ในบทนี้ที่กล่าวมาเวลาเหมาะ เน้นเฉพาะไม่เกาะกรรมทำร่วมเขา บุญหรือบาปทราบอยู่ไซให้เลือกเอา เมตตาเขาโปรดเข้าใจไปก่อนเอ่ย